บ
พี่อ๋องครับตลาดภาคบ่ายโดนเทขายลงมาเลยนะครับ
ครับ
พี่อ๋องมองยังไงต่อดีครับ
ครับก็ตามตามที่ได้เรียนไปในตอนเช้ากับพี่ม่อนนะว่า เหมือนเหมือนชุดนี้มันขึ้นมา ขึ้นมาครบห้าขึ้นย่อยพอดีนะครับแล้วก็ ต้องมีการ มีการพักตัวก่อนนะครับก็จะมีแนว อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดนะครับ แล้วก็ เต็มที่เลยคือประมาณสักหนึ่งสาม หนึ่งสามสองศูนย์นะครับที่เป็นแกลบที่เปิดไว้เดิมนะครับ
อืม
ไม่ควรไม่ควรปิดต่ำกว่าก็จะ เป็นภาพปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับแล้วก็ หนึ่งสาม ห้าแปดเนี่ยมันจะมีแนวต้านถัดไปนะครับถ้าขึ้นรอบหน้าเนี่ยก็จะมีที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า จุดนะฮะตลาดก็คงจะ ถ้ายังไม่เจอแบบจุดที่แบบ โอกาสเปลี่ยนแนวโน้มเป็นปรับฐานก็จะเป็นภาพแบบประมาณซิกแซกขึ้นอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ก็โอเคพักตัวก่อนแล้วก็
ครับ อืม
เชื่อว่ามันก็คงมีแบบ ความกังวลใน ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนด้วยนะหลังหลังจีนเนี่ยก็สุดท้ายแล้วมีการออกกฎหมายในตัวความมั่นคง
ครับ
ที่ใช้กับฮ่องกงละนะครับต่อไปก็ติดตาม ท่าทีของของทรัมป์ที่ก็บอกว่า จะพร้อมตอบโต้นะครับภายใน สองถึงสาม วันเนี้ยนะครับตลาดก็อาจจะ
ครับ
อาจจะอาจจะกลัวกันแล้วก็บวกกับดัชนีมันขึ้นมา พอสมควรละก็เลยเป็นภาพของการการ take profit ปรับตัวลงมานะครับอันนี้ก็คือ ตัวตัวเซ็ตนะครับตอนนี้ก็ติดตามแนวรับที่บอกนะครับถ้าไม่ต่ำกว่าก็ขึ้นได้ต่อนะครับ
อีกทีที่พี่ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับ
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งสามสองศูนย์ครับอืมก็ยัง
หนึ่งสามสองศูนย์นะ
ครับปรับตัวขึ้นได้ต่อไปที่
ครับ
หนึ่งสามหกห้านะครับ ส่วนตัว เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับที่ให้ short ไว้
เซ็ตห้าสิบอ่าปิดเลยไหมเมื่อเช้าพี่อ๋องให้แปดให้แนวปิดทำกำไรไว้ที่แปดเก้าศูนย์แปดแปดห้าปิดเลยไหม
ครับก็ก็ปิดปิดแถวประมาณแต่ ปิดตรงนี้ส่วนหนึ่งก็ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งอาจจะรอลุ้นในช่วงแบบสี่โมงครึ่งอย่างเงี้ยหน่อยน่าจะน่าจะไหลลงมาอีกนะอืมเพราะมีโซนประมาณแปดเจ็ดแปด
อืม
แปดแปดสี่นะครับอืมโซนเนี้ยก็เริ่มปิด take profit นะครับจะที่ให้ให้ short ไว้
ครับ
ในโซนประมาณแปดเก้าห้าเพราะว่า เอ่ออย่างที่บอกคือมันขึ้นมาห้าครึ่งย่อยนะครับถ้าเล่นเลยก็ต้องเป็น ต้องเป็น short ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอรอ
อืม
เอ่อเปิด long ใน ใน ตอนแถวรับนะครับซึ่งก็ต้องรอใน ในวันอังคารเนาะเพราะ เออวันอังคารถูกแล้วนะครับแต่ก็ดูตามแนวก็คือ เอ่อที่มีเท่าไหร่นะที่ให้ไว้ก็คือประมาณ อันนี้พูดถึงพรุ่งนี้เลยนะพูดถึงพูดถึงพรุ่งนี้ถึงวันจันทร์เลยนะก็คือแนวที่เอ่อแนวรับอยู่ที่แถวๆบริเวณประมาณ
เมื่อ
เอ่อแปดร้อย แปดร้อยแปดสิบไปเนี่ยเออเป็นจุดในการในการเริ่มเปิดลองนะครับแล้วก็
อืม
ต่ำกว่าประมาณ เอ่อแปดเจ็ดศูนย์นะครับใช้เป็นจุดในการในการคัดลอกนะครับ
แปดเจ็ดศูนย์คาร์ดอ่า
ครับมันนี้พูดถึง step หน้านะที่จะเป็นเป็นย่อ
ครับ
long แต่ยังไงก็เดี๋ยวติดตามวันอังคารแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว อัปเดตให้ทีละกันนะครับ
ถ้าแปด แปดเจ็ดศูนย์คัดอย่างนี้แล้วกรอบข้างบนนี้ทำกำไรยังไงพี่
เดี๋ยววัน <laughs> วันอังคารแล้วกัน <laughs> อันนี้อันนี้ปิดไปก่อน <laughs> ปิดทางอะไรไปก่อนเออเพราะมัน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 เปลี่ยนได้
โอเค
อ่าเปลี่ยนได้เสมอนะครับเราเล่นสั้นไงนะครับผมก็เพราะว่าที่ถามมาคือ
อืม
เอ่อไปปิดเท่าไหร่ใช่ไหมที่ที่บอยถามมาสมมติลองได้ก็จะมีเอ่อพี่ถ้าพี่บอกก็คือประมาณ
ครับ
อ่าอย่างตัวเซ็ตมันจะคือหนึ่งสามหกห้าใช่ไหม
ครับ
ไอตัว เซ็ต ห้าสิบ Future มันก็ เอ่อน่าอยู่ในส่วนประมาณสักเก้าร้อยสิบ เก้าร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยอืมแต่ว่ามันต้องรอ ดูจุด จุดต่ำรอบนี้ก่อนไงเออว่ามันจะลงมาเท่าไหร่อย่างเงี้ยเออนะครับก็เอ่อเดี๋ยวเราอัปเดตทีละกันอันนี้ก็วันนี้ก็ปิด
อืม ครับ
เอ่อทำกำไรนะครับที่ให้ short ไว้ในช่วงเช้านะครับ
อืม ปิด
เอ่อส่วนหุ้นนะครับหุ้น
ที เอฟจี
ที่แนะนำก็ ที เอฟ จี เอ่อยังไม่ถึงเป้าดีนักอะถ้าใครจะถือก็คือ เอ่อยังได้ก็คือกรอบล่างอยู่ที่ สี่จุดสองหก นะอืมถ้าถ้ายังไม่ต่ำกว่าก็ถือได้นะครับแล้วก็เอ่อ
ครับ
เค ซี อี ก็เหมือนกันนะครับ สิบแปด แปด ถ้า ยังไม่ต่ำกว่าก็ถือได้เช่นเดียวกันนะครับไปรอขายตามเป้าอย่าง ตัว ที เอฟ จี เนี่ยก็คือจะมีที่บริเวณ แนวประมาณ สี่จุดห้าสอง นะครับแล้วก็ เค ซี อี เนี่ยจะมี เอ่อถ้าแนวแรกก่อนประมาณ ยี่สิบจุดสามศูนย์ นะครับ
เค ซี เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบจุดสามศูนย์ ครับ
รอ ยี่สิบจุดสามศูนย์ นะครับ
ครับ
ยี่สิบจุดสามศูนย์ ครับ อืม ได้ครับ โอ้ แล้วทั้งสองตัวนี่ ให้คัดยังไงพี่ ถ้าเกิดมันเกิดพลิก โผกลับลงมามีแนวคัดให้ไหม
อ๋อครับครับก็ที่บอกไปครับเอ่อคัดก็คือ สี่จุดสองหก นะครับแล้วก็ตัว
อ่า ที เอฟจี นี่ สี่จุดสองหกนะ
เอ่อใช่ครับ เค ซี อี เนี่ยคือ สิบแปด แปด ครับ
สิบแปด แปด อ่าสำหรับพี่ๆที่จะตามพี่อ๋องนะครับ ก็ต้องมีจุดคัดเอาไว้ด้วยนะ อ่า ได้ครับ ทองคำแล้วครับ พี่อ๋องบอกให้ดูคืนนี้ยังไงนะครับพี่
ครับ ก็ดูที่หนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับคือ อ่าถ้าทะลุเนี่ยจะเป็น long นะครับถ้าทะลุจะเป็น long เพราะว่ามันมีโอกาสเหมือนกันถ้าเกิดภาวะตลาดเนี่ยมัน มันกลับมาเป็น risk off นะครับคือกังวลเรื่องความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับไอ้การเบรก
อืม
หนึ่งจุดสอง หนึ่งเจ็ดสองแปด จะเป็นจุดในการ ในการเปิด long นะครับแล้วก็
อืม
ย้อนกลับมาต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ cut loss นะครับด้านบนเนี่ย จุดปิดก็คืออยู่ที่ช่วงประมาณ หนึ่งเจ็ดสี่สองถึงหนึ่งเจ็ดห้าสองครับ
หนึ่งเจ็ดเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับพี่
หนึ่งเจ็ดสี่สองถึงหนึ่งเจ็ดห้าสองครับ
หนึ่งเจ็ดสี่สองหนึ่งเจ็ดห้าสองครับ
ครับ
ได้เป็นจุดทำกำไรด้านบนนะ
อืมครับแต่ว่าถ้าไม่ผ่านสมมติว่ามันไม่ผ่านอย่างตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งเจ็ดสองสี่นะครับถ้าแบบ
ครับ
ยังไงมันก็ไม่ผ่านแบบขึ้นมาแล้วไม่ผ่านเลยเออเป็น short นะครับอืมก็คือใช้หนึ่งเจ็ดสองแปดเป็นเป็นจุดในการ cut loss สมมติว่า ช่วงช่วงค่ำทุ่มหนึ่งเริ่มเทรดแล้วมันมาหาหนึ่งเจ็ดสองแปดแต่ยังยืนไม่สักทีเริ่มปรับตัวลงสมมติแบบย้อนลงมาหนึ่งเจ็ด
ครับ
สองห้าสองสี่อย่างเงี้ยอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยเออก็เป็นจุดในการ ในการเปิด short แล้วก็หนึ่งเจ็ดสองแปดเราก็ใช้เป็นจุด cut loss อืม
อืมหนึ่งเจ็ด
อันนี้คือในการเล่น short นะแผน short จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็แนวรับนะครับแนวรับเนี่ย
ครับ
ก็จะมีที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญครับ
พันเจ็ดกับหนึ่งหกแปดศูนย์เป็นจุดทำกำไรอ่าปิดตรงเป็นตัวปิดปิด
ครับ
short
ครับใช่ครับ
โอเคได้ครับพี่อ๋อง ได้ครับเออพี่อ๋องครับแล้วตอนนี้พี่อ๋องมองว่าตลาดด้วยสภาพตลาดแบบนี้ volume แบบนี้มันจะไปต่อไหม หรือว่ามันจะต้องพักตัวเพราะว่ามันขึ้นไปชน แก็บ บริเวณนี้
คือตรงนี้คือต้องมองต้องมองการการย่อตัวละนะครับเพราะว่าเออจะเห็นว่าทุกครั้งเนี่ยพอมันอ่อนตัวมันก็กลับกลับขึ้นมาได้ใหม่ทุกครั้งเลยนะครับแล้วเราก็ดู
อืม
ตัวแกปอะที่ อย่างครั้งที่แล้วมันมีแกปประมาณหนึ่งสองเก้าศูนย์ใช่ไหมมัน มันลงไปหนึ่งสองแปดหก หนึ่งสองแปดสี่ประมาณนี้แต่ว่ามันปิดไม่ต่ำกว่าไงมันปิดเหนือพันสามได้
ครับ
เท่ากับว่าตลาดมันก็ยังไม่เปลี่ยนแนวโน้มอันนี้ก็เหมือนกันคือดูประมาณหนึ่งสามสองศูนย์นะครับถ้า ถ้าวันไหนแล้วปิด มันปิดต่ำกว่าเลยอ่ะเออนะครับอันนี้จะเป็นสัญญาณที่อาจจะ อาจจะต้องระวังว่ามันเกิดการการปรับฐานแล้วแต่ถ้ายัง ยังไม่ปิดเนี่ยมองมันก็จะเป็นแบบ เป็นแบบปลายๆรอบที่แบบขึ้นยิ่งขยายปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับเพราะว่า
ครับ
เอ่อในในขาเนี่ยมันเป็นขาสุดท้ายแต่ว่า ไอ้ตัวขึ้นย่อยอ่ะมันมันแตกเป็นขึ้น ยิบย่อยขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยเออนะครับคือมันมันยังไม่จบง่ายๆอย่างเงี้ยครับก็เลยเอ่อถามว่าจะจบไหมขอดู
อืม
หนึ่งสามสองศูนย์ก่อนละกันนะครับเพราะว่า
เอ๊ะ ครับพี่อ๋องเชิญครับ
ครับผม ครับเพราะว่าไอ้ตัวปัจจัยต่างประเทศอะไรมันก็ยังแบบเหมือนมันยังชอบเรื่องมาตรการคลายล็อกดาวน์หรือว่า
อืม
เอ่อตัว พัฒนาการของการทดลองวัคซีนอย่างเงี้ยนะครับเออตลาดมันเหมือนมันยังอินกับเรื่องนี้อยู่เยอะเลยพอมีปัจจัยบวกเข้ามามันก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อแม้ว่าความกังวลความตึงเครียดสายทีมมันเข้ามาแต่ว่าตลาดเหมือนมันยังไม่ ยังไม่รับรู้เป็นปัจจัยลบอะนะครับแต่เราก็ต้องระวังอยู่ดีนะครับมันก็ดู ดูหนึ่งสามสองศูนย์แล้วกันถ้าต่ำกว่าเนี่ยก็จะเริ่มเป็นสัญญาณปรับฐานนะครับแต่ถ้าไม่ต่ำกว่าก็จะมอง ถัดไปจากหนึ่งสามห้าแปดก็คือประมาณหนึ่งสามหกห้าครับ
ครับผมพ
ครับผม
ี่อ๋องมองกลุ่มแบงค์ที่วันนี้ขึ้นมานี่ยังไงบ้างพี่อ๋อง
ครับ ก็มันเป็นภาพรวมกับในตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับคือเอ่อเงินมันเข้าในกลุ่มแบงก์กันตั้งแต่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนแล้วแล้วก็
ครับ
เอ่อเมื่อวานก็เข้า โปรเข้ากลุ่มแบงก์ทั่วทุกภูมิภาคเลยนะครับมันก็เอ่อเข้าบ้านเราด้วยนะครับแต่ถ้ามองเนี่ยคือ ก็ถ้าดูว่าเออมันมันดีเพราะว่ามูลค่ามันมันไม่แพงแต่ว่า earning เนี่ยมาดูแล้วมันก็ยังยังแบบมีโอกาสจะกลับมายากอยู่เพราะว่าเศรษฐกิจมันมันก็คงยังยังฟื้นยากนะอืมนะครับเพราะนั้นเนี่ยเอ่อก็
อืม
คือ ถ้าซื้อถือนานๆนะได้ถือว่าโอเค ซื้อตอนนี้ถือไปสักห้าปีอะโอเคแนะนำอืมแนะนำเลยซื้อเอ่อ
อืม ฮะ ห้าปี
K-Bank เอ่อซื้อ บี บี แอล เนี่ยได้นะครับถือซื้อถือห้าปีได้แต่ถ้าซื้อสั้นๆ
ห้าปีเลยเหรอ
แต่ถ้าซื้อสั้นๆซื้อตัวอื่นดีกว่ามันขึ้นเร็วกว่าแบงค์
<laughs>
แบงค์อย่าไปเล่นสั้นเลยครับเล่นแล้วงุนหงิดอืมนะครับแบบ
ก็จริงครับ
เออมันมาแค่วันเดียวแล้วก็หายไป
วูบวาบวูบวาบมาวูบวาบ
ซึมลงอืมนะครับเออเขาขึ้นกันแบงค์ก็ขึ้นน้อยพอลง
อืม อืม
ไอ้นี่ลงมาเกือบเท่าโลเดิมเลยอย่างเงี้ยเออนะครับมัน
อืม
มันต้องเป็นการถือยาวอ่ะเออที่บอกไว้ครับ
ครับ ได้ครับ
เออเออครับผมครับอืม
เอ๊ะพี่อ๋องขออนุญาตถามตัวหนึ่งพี่พี่อ๋องมองซี
ครับ
บี จี นี่มันอยู่คลื่นอะไรยังไงครับพี่อ๋อง
ใช่นะครับ
ซี บี จี ครับพี่อ๋องมองว่าเอ่อมันอยู่คลื่นในคลื่นกลยุทธ์พี่อ๋องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ขึ้นมาเยอะแล้วว่าเอออาจจะ อาจจะต้อง ต้อง รอก่อนดีกว่าครับมันเริ่มเป็นภาพของการการพักตัวลงมาละอืมนะครับ
อืม
อาจจะอาจจะรอรอก่อนดีกว่าครับตอนนี้เล่นไปยัง ยังมีความเสี่ยงถึงการการปรับฐานพักฐานลงมาอยู่ครับผม
ถ้าอย่างนี้ถ้าคนมีอยู่ทำไงอ่ะ
รอก่อนครับ คนมีอยู่ทำยังไงพอดีพอดีเออไม่ได้อยู่หน้ากราฟด้วยนะอาจจะอาจจะบอก
ตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดบาทพี่
บอก บอกแนวชัดๆไม่ได้นะครับอืมก็ เอ่อถ้าคน ยังไม่ขาดทุนเยอะนะครับก็อาจจะ อาจจะออกมาก่อนนะครับอืมอาจจะออกมาก่อนนะครับสำหรับตัว
อืม
ซี บี ที ครับถ้าไม่มีก็อย่าเพิ่งเข้าแล้วกันพอดี อาจจะบอกไปเป็นไม่ได้ฟรีไม่ได้อยู่หน้ากราฟอะนะครับ
อ่ะได้ครับได้ครับพี่อ๋องวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
ครับพี่อ๋องมองว่ายังไงเซ็ตก็อย่าให้ต่ำกว่าหนึ่งสามสองศูนย์นะครับส่วนทางด้านของ ที เอฟ อี ซี ใครที่มี short อยู่ก็ปิดได้เลยนะครับส่วน ที เอฟ จี cut ที่ สี่บาทยี่สิบหกสตางค์นะครับส่วน เค ซี อี cut ที่ สิบแปดบาทแปดสิบสตางค์ส่วนทางด้านของทองคำคืนนี้ให้ดูที่หนึ่งเจ็ดสองแปดนะ นะครับจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีหนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับ